สวัสดีนะครับวันนี้ มาถ่ายรถบัส โอเคครับ เดี๋ยวรับกล้องก่อน นะครับ สองหักเสา นี่ชื่อนี้นะครับ จะขึ้นให้นะครับ นี่ มีรถมาแล้ว
รถมานะลูกรถมานะ
ไปแล้ว ข้างหน้า ข้างหน้า เดี๋ยวดูแบบเต็มๆนะครับ อ่ะ วันเสาร์ เดี๋ยวเดี๋ยว ดูข้างหน้าก่อน อ่านี่นะครับข้างหน้า
ยิ้มพอแล้ว
นี่นะครับข้างหน้านะครับ นี่สวยครับ นี่ครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูภายในครับ นี่ห้องขับครับ ห้องขับ
นี่นะครับประตูครับโลโก้เต็มเลย
ห้องขับ เดี๋ยวเราดูประตูกัน
แต่เรามาขึ้นชมด้านบนนะครับ นี่นะครับ
ดูด้านบนกันนะครับ
ด้านบนนะครับ
มีรถดีเจนะครับถัง มีสติ๊กเกอร์ มีอะไรเยอะแยะ นะครับนี่ บูดิเจ นี่เป็นพี่หมี พี่หมี ถ้ามีเราจับ เราจับแล้วก็มีทีวีนะครับ แล้วก็มี
มาดูคร่าวๆนะครับ
ฟอง เสียงครับ นี่ บนไฟไฟทงไฟเทคอีกเยอะนะครับ
ขับนะครับ
นี่
นี่นะครับ
เราดูแบบนี้
คนขับนะครับ
ได้เป็นเบาะนะครับ ลองนั่งก่อนมาหนึ่ง นิ่มไหม อุ้ย เล็กหน่อยครับ นี่ก็ประตูข้างหลังครับ อันนี้ข้างข้างหลังมันจะเป็นโซฟาครับ โซฟา อืม แล้วก็เป็นต้นโพงครับ อืม ไปดู เดี๋ยวลงไปข้างล่างนะครับ ลงข้างล่างเนี่ย จะพาไปดูข้างหลัง นี่ครับข้างหลัง ประตูนะครับ นี่ล้อเงา ครับ อันนี้ มี อุปกรณ์ ต้องมาครับ โทนิสันครับ วัดบ้านแสง โอเค ข้างนอก เมื่อกี้ ตรงเราเพิ่งติดพิชลิมเมื่อกี้ครับ ครับ ขอจบคลิปเพียงนี้นะครับ ขอบคุณครับ